สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติ คนคำนวณนะครับ คลิปนี้ มาพูดถึงแนวทางหวยฮานอยประจำงวดวันที่สิบ เมษายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบนะครับ ก็ก่อนจะไปที่เนื้อหาต้องเกริ่นนำก่อนเนาะ นะครับ ไม่รู้นะครับว่าหวยออกตัวไหนนะครับ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลผลหวยย้อนหลังนะครับนำมาพูดมาคุยมาวิเคราะห์มามโนนะครับ แล้วก็ได้เลขคาดการณ์เหล่านี้ออกมานะครับ วิธีการที่ใช้คิดใช้คำนวณใช้มโนใช้วิเคราะห์เนี่ยก็คิดค้นขึ้นมาเองครับผม ไม่มีสถาบันไหนไม่มีนักวิชาการท่านใดหรือกองสลากที่ไหนเซ็นรับรองนะครับเอากันตรงๆเลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับในการรับชมรับฟังเอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษา เอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้ก็แล้วกันนะครับ อ่าเป็นผลหวยฮานอยพิเศษนะครับที่ออกโดยทางเว็บไซต์ต่างหากนะครับนะ ไม่ใช่กองสลากฮานอยออกเนาะนะครับอันนี้เรารู้กันอยู่ แต่ก็ต้องแจ้งให้ทราบ เช่นเคยนะครับนะ ขอเรียกว่ากองฉลากฮานอยแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค ผลฮานอยเมื่อวานนะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์กับสามสองนะอันนี้เป็นผลฮานอยพิเศษแล้วเนาะมันมีพิเศษกับธรรมดาเนาะ ต้องขอบคุณสมาชิกที่ คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับนะ เจ็ดเจ็ดศูนย์กับสามสองนะครับ ก็คือมีเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสามเลขสองมีเลขสี่ตัวเองนะครับ เพราะข้างหน้านี่เป็นเลขเบิ้ลเนาะ หลักร้อยกับหลักสิบไปดูผล งานสักเมื่อวานสักหน่อย โอ้มีเลขติดเด่นสองตัวเลยนะครับ ศูนย์กับสามแต่มันสลับที่กัน นะ ศูนย์ไปอยู่ ล่างบนไปอยู่อ่าสามไปอยู่บนนะครับมันต้องสามล่างศูนย์บนเนาะ เออผมจับถูกนะครับ <laughs> จับเลขเด่นถูกแต่ว่าผิดที่ผิดทางแค่นั้นเอง นะครับผมถือว่าไม่เข้าแล้วกันเมื่อวาน น่าเสียดายเนาะ พลาดนิดเดียวเอง สามสองนี่ อันนี้เป็นตัวกลับนะศูนย์เจ็ด มานะครับมาที่คาดการณ์วันนี้ อย่างที่เห็นตรงหน้าจอนะครับสองหกเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับห้าตัว สอง หนึ่งบนนะครับเด่น สองรองหนึ่ง ส่วนล่างก็เก้ากับหก เด่นหกรองเก้านะครับผมก็จะวินเลขชุดสองตัว จากเลขเด่นก่อนนะ สอง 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 หก สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง หก สอง หก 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 เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง เออเมื่อวานนี่ไม่มี นี่ผลหวยวันที่เก้านะครับไม่มีเลขจากวันที่แปดมาเลยนะ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม สอง ไม่มีเลย เออเป็นอีกงวดหนึ่งนะที่ ในหลายๆงวดเนาะนะ นานๆทีจะมีเหตุการณ์แบบนี้เพิ่งพูดไปเมื่อวานนะเนาะพูดทุกวันนั่นแหละนะครับจะมีเลขตัวเดิมจากงวดที่ผ่านมามาติดเด่น วันที่แปดมาวันที่เก้าเนี่ยไม่มีเลขเหลือมาเลยนะครับเป็นเลขตัวใหม่หมดเลย โอเคนี่คือ สองตัวสิบชุดจากเลขเด่นสองตัวนะครับนะ หกกับสองนะครับ ทีนี้มาที่ตัวรองนะผมจะวินให้ครบยี่สิบห้าชุดก่อนเนาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง ตัวรองแต่สุดท้ายคือเลขศูนย์นะครับไม่ได้หยิบมาเป็นเลขวิ่งนะ แต่ก็ ก็มีโอกาสที่จะเด่นเหมือนกันเพราะฉะนั้น หากชื่นชอบในเลขห้าตัวอยู่นะครับ แต่ไม่เชื่อใจในเลข วิ่ง <laughs> เลขเด่นก็เอาไปยี่สิบห้าชุดเลยนะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ทั้งหมดยี่สิบห้าชุดนะครับไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม เอาไม่ใช่สิ <laughs> อันนี้เลขสองตัวเนาะมันมีเบิ้ลอยู่แล้วแหละ <laughs> ต้องขอโทษด้วย เคยปากเหลือเกิน นะครับยี่สิบห้าชุด บนล่างก็ห้าสิบชุดมันกลับอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะมันวินมาจากห้าตัวนี้กลับไปกลับมานะครับ ทีนี้มาแนวทางเพิ่มเติมนะครับ เลขสองตัวก็มีแนวทางเพิ่มเติมนะครับวินเลขเด่น กับเลขดับนะครับ สอง แปด สอง เจ็ด สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า นะครับ หก แปด หก เจ็ด หก สาม หก สี่ หก ห้า มีเลขเมื่อวานก็จะมีเลขเจ็ด กับเลขสามเนาะที่ติดเด่นนะครับเจ็ดกับสาม ศูนย์กับสองอยู่ในเลขคาดการณ์วันนี้ด้วยนะ โอเค ตัวสีน้ำเงินยี่สิบห้าชุดจากเลขคาดการณ์นะครับ นะถ้าเชื่อมั่นในเลขคาดการณ์ผมก็เอาไปเลยยี่สิบห้าชุดนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับนะ มันอาจจะไม่ได้มาทุกวัน มาวันเว้นวันบ้างติดต่อกันสองวันสามวันแล้วก็หายไปสองวันบ้างก็มีนะครับนะ เพราะฉะนั้น ถ้าดูตามจำนวนการเข้า มันก็พอน่าเชื่อถือได้อยู่เนาะ <laughs> โอเคถ้ามันเยอะไปยี่สิบห้าชุดนะครับ ผมก็จะเน้นให้ สองหนึ่ง สองเก้า สองหก นะ หกสองกับสองหกมันตัวกลับกันนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมจะไม่นับชุดนี้นะครับแต่ก็วงให้ อันนี้ก็เป็นหกเก้า หกหนึ่ง หกศูนย์นะครับ ก็จะเป็นหกชุด มาที่ชุดเพิ่มเติมนะครับผมก็จะวงเลข สองสามกับหกสามด้วยนะนะครับก็จะเป็นแปดชุดนะครับสำหรับเลขสองตัว ยี่สิบห้าชุดมันมากไปก็เอาแค่เลขวิ่งบนวิ่งล่างผมเนี่ย ไปใช้งานแล้วกันนะครับ เอาไปรูดนะครับ นะ ถ้ารูดมันเยอะไปก็ ไม่ต้องรูดแล้วกันเอาวางเลขหน้าเลยนะ <laughs> หรือถ้ามัน เยอะไปก็เอาเฉพาะที่ผมวางวงกลมนะครับนะ ก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันนะครับคำนวณดูแล้วกันว่าถ้ามันมา หรือมันไม่มาจะเจ็บ น้อยหรือเจ็บมากนะครับ แต่ถ้าเห็นว่ามันมาบ้างไม่มาบ้างพอจะ เออ ลงทุนก็ เอาเท่าที่เราพอใจแล้วกันนะครับผมนะ มาที่ สามตัว สามตัวบนนะครับผมก็จะวินแบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หาม จากเลขห้าตัวด้านบนนี่เนาะ สองหกเก้า สองหกศูนย์ สองหก หนึ่ง หกเก้าศูนย์หกเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งหกสุดท้ายหนึ่งสอง เก้า เลขสามตัวก็มีแนวทางเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับนะ แต่ถ้าเชื่อมั่นในเลขผมห้าตัวนี่ก็เอาไปแค่สิบชุดพอ นะครับ แต่ถ้าไม่พอนะครับถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้นะครับก็ มา แปด เจ็ด สาม สี่ ห้านะครับนี่คือเลข ดับในวันนี้ ผมก็จะมาวางเป็นเลขสามตัวกับเลข วิ่งบนสองตัวนะก็จะเป็นแปด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ทั้งหมดห้าชุด บวกกับตัวเด่น กับตัวเลขคาดการณ์ห้าตัวเนี่ยก็จะเป็นสิบห้าชุดเนาะ บางท่านก็จะบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรผม มันเยอะไปอยากให้ตัดให้หน่อยนะครับผมก็จะตัดให้นะครับแต่ความเสี่ยงมันก็เพิ่มขึ้นความเป็นไปได้ก็ลดลงนะครับ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง สอง เก้า ไอตัวเพิ่มเติมเนี่ยผมก็เน้นให้นะ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ยึดจากตรงนี้นะครับนะยึดจากตรงนี้ เจ็ดกับสาม เมื่อวานคาดว่าจะมาอีก เอาตรงๆนะครับถ้ามันมานะ ถ้าสามตัวบนแตกฝั่ง ฝั่งเลขเด่นห้าตัวยังไงก็คุ้มนะครับเอาไปวางทั้งชุดเนี่ยก็ยังไงก็คุ้มในกรณีที่ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะ นะครับ ยังไงก็คุ้มเพิ่มความเป็นไปได้อีกห้าชุดนะเป็นสิบห้าชุด ยังไงก็คุ้มถ้ามันมา <laughs> พูดอีกก็ถูกอีกอะเนาะ มาที่แนวทางเพิ่มเติมอันดับสุดท้ายนะครับ เลขดับ วินเป็นเลขชุดสามตัว แบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามเช่นกัน สิบชุดนะครับ เจ็ด แปด สาม แปด เจ็ด สาม แปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม ห้า สาม สี่ ห้า สาม สี่ แปด อ่า สี่ ห้า แปด สี่ ห้า เจ็ด สุดท้ายห้า แปด สาม สิบชุดครับบวกกับสิบห้าชุดก็เป็นยี่สิบห้าชุด เพิ่มความเป็นไปได้ ลดความเสี่ยง แต่ก็มีโอกาสพอๆกันระหว่างเข้ากับหลุดนะครับนะ อันนี้จะมาในเฉพาะกรณีที่เลขสามตัว บนแตกฝั่งเลขดับหรือฝั่งเลขเด่นแล้วต้องไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามนะครับ นะ ก็เหมือนกับวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ เนี่ย วันที่ แปดเนาะนี่ หกหนึ่งแปด มันออกหกแปดหนึ่งแล้วก็วันที่เจ็ดด้วยเนาะ อันนี้สามตัวตรงเลยเนาะเออ เก้าสามห้าเนี่ย เก้าสามห้า สามตัวตรงเลย แต่โอกาสที่มันเกิดขึ้นมันก็ พอๆกันกับ ไม่เข้านั่นแหละ <laughs> นะครับผมก็นำเสนอให้มันครบทุกด้าน นะครับเผื่อสมาชิก จะได้ไปต่อยอดได้ถูกต้องนะครับหรือลดความเสี่ยงได้บ้าง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ สวัสดีครับผม หวังว่าจะถูกอกถูกใจถูกอกถูกใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดลูกกระดิ่งให้กิตติคนคำนวณ TV ด้วยนะครับบน YouTube ส่วนบน Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม